สวัสดีครับผมเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมกะ หลังจากที่ลง ฮานอยไปแล้วมาเบิ่งแนวทางลาว ของเฮาอีกนะครับผมมื้อนี้มีแนวทางลาวนะครับสำหรับลาววันจันทร์มื้อนี้ได้เด่นสองนะครับผม กับศูนย์นะครับผมสี่ตัวสิมี อ่าสองศูนย์สี่แปด สองศูนย์ห้าแปดนะครับผมสองศูนย์ห้าปล่อยสองศูนย์ห้าแปดขออภัยครับสองศูนย์ห้าแปดเป็นตัวรองนะครับเนาะ กะเด่นสามตัวจะมีสองสี่แปด ศูนย์สี่แปดนะครับเป็นตัวเน้นแล้วก็มีสองห้าแปดแล้วก็มีศูนย์ห้าแปดนะครับผม สองศูนย์แปด สองศูนย์สี่นี่คือผม ตัดหมุนสามตัวนะครับเพื่อมัน มัน บ่ได้คำนวณปักหลักมานะครับคำนวณมาแค่สี่ตัวนะครับแต่ว่าสี่กับห้านี่มัน ตัดสินใจบ่ได้ครับแต่ว่ามักสี่นะครับมักสี่งวดนี้ นะครับผมสองตัวก็จะมีสองศูนย์ สองสี่ สองแปด ศูนย์แปดนะครับผมสี่แปดห้าแปด สี่ศูนย์ห้าศูนย์นะครับผมมื้อนี้สำหรับแนวทาง ลาวนะครับผมก็ชุดที่ผมเน้นมื้อนี้ก็คือเน้นเน้นเน้นสองกับศูนย์นี่คือ นะครับสองกับศูนย์นี่ คิดว่ามานะครับมื้อนี้ ตามสูตรก็คิดว่ามาสองตัวนะครับ ก็ ชุดเน้นมื้อนี้ของผมก็จะเป็นตัวนี้แหละครับผม รองก็จะเป็นตัวนี้นะครับเนาะ ก็คือตรงๆเลยครับส่วนสองตัวก็สิเน้นตัวนี้แหละครับเพื่อนๆที่เหลือเป็นตัวรองนะครับ ตัดหมูเอานะครับเพื่อนๆเนาะกะ แนวทางหวยลาวของเฮามื้อนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ มักค่อยตามนะครับผมตรงใจค่อยจัดนะครับผมแนวทางนี้เขามีลุ้นนะครับเนาะก็ ให้เพื่อนๆใส่วิจารณญาณเบิ่งนะครับเบิ่งเป็นเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม ก็มื้อนี้ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางนะครับขอละครับขอบคุณหลายๆสำหรับเพื่อนๆที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมก็ มื้อนี้ก็ขอสวัสดีครับผม